ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง nine Deep Channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นการสปอยนิยายเรื่อง Swallowed Star มหาศึกล้างพิภพ จากเล่มนิยายอสูรกลืนภพ เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ
ตอนที่ ห้าร้อยสี่สิบ วังฟ้าคราส ร่างแยกเผ่ามารสังหาร แปรเปลี่ยนได้หลากหลาย ถ้าแปรเป็นมนุษย์ ทั้งกระดูก กล้ามเนื้อ ผิวหนัง อวัยวะภายใน เส้นผม ดวงตา จมูก ก็เหมือนกับมนุษย์ทุกประการ บาดเจ็บก็กระดูกแตกหักได้ กระแทกหนักเกินก็อักเสบเลือดไหล ทุกอย่างเหมือนคนจริงๆ แต่หากแปลงเป็นอสูรยักษ์เขาทอง ก็จะมีทั้งเกล็ด เขา กระทั่งลวดลายลี้ลับบนเกาะก็มีได้เหมือนกัน แน่นอน เมื่อขนาดร่างกายยิ่งใหญ่โตมาก ก็ยิ่งต้องสิ้นเปลืองพลังงานมาก ร่างแยกเผ่ามารสังหาร ต่อให้แปลเป็นอสูรยักษ์เขาทอง ก็แปลงได้แค่ขนาดหลายสิบเมตรเท่านั้น แต่ถ้าจะแปลงเป็นขนาดหลายสิบกิโลเมตร หรือหลายร้อยกิโลเมตร อย่างกับภูเขาเหล่ากา อาจจะเผาผลาญพลังงานภายใน แกนผลึกชีวิตจนเหือดแห้งในเวลาอันสั้น ตกค่ำ ลมหนาวพัดกระหน่ำ ป่าแถบนี้กลายเป็นเศษซาก หลัวเฟิงชุดดำมองเบื้องล่าง ฉันใช้ร่างแยกเผ่ามารสังหาร ฆ่าซียง คนนี้ได้จริงด้วย ตัวหลัวเฟิงเองยังรู้สึกตื่นเต้น ร่างแยกเผ่ามารสังหารร้ายกาจก็จริง แต่ความสามารถอยู่ที่การลอบสังหาร การต่อสู้ตัวต่อตัวแบบนี้ ในจักรวาลมีคนที่เก่งกว่าเผ่ามารสังหารอีกมากโข อย่างสิบสามสายเลือดสุดยอดของอสูรยักษ์ดารา มีตัวไหนบ้างที่ไม่ร้ายกาจจนไร้เทียมทาน หรืออย่างเช่น สัตว์ประหลาดโบราณกาลในภาพเงาโบราณกาลของพิภพธารโลหิต ก็ร้ายกาจสุดๆ หรือลังแม่ที่แข็งแกร่งสุดยอดของเผ่าพันธุ์แมลงแห่งจักรวาล อีกทั้งสิ่งมีชีวิตโลหะ สิ่งมีชีวิตพันธุ์พืช ก็มีความพิสดารสุดขีด สิ่งเหล่านี้ไม่ได้น่ากลัวน้อยกว่าอสูรยักษ์เขาทองเลย ต่างก็เป็นนักสู้ขั้นสุดยอดของการต่อสู้ตัวต่อตัว ร่างแยกเผ่ามารสังหาร เก่งที่การลอบสังหาร ที่จริงฉันก็แค่ฆ่าลูกศิษย์ของซียงสักคน แล้วปลอมร่างเป็นลูกศิษย์คนนั้น ใช้วิชารับพรสวรรค์ ลอกแบบ ลอกแบบกลิ่นอายชีวิตของลูกศิษย์คนนั้น หลัวเฟิงนึกในใจ ถ้าเป็นแบบนั้นต่อให้ฉันอยู่ต่อหน้าซียง ซียงก็มองพิรุธอะไรไม่ออก ในระยะอันใกล้โดยไร้การป้องกันตัว แค่ดาบเดียวก็ปลิดชีพ แบบนี้มันง่ายกว่าการปะทะกันตรงๆ เป็นร้อยเท่าพันเท่า หลัวเฟิงคิดไว้ก่อนแล้วว่า ถ้าชายร่างแยกของเผ่ามารสังหารไปลอบสังหารซียง มันไม่มีความท้าทายเลย เหตุผลหลักคือ วิชาลับพรสวรรค์ลอกแบบ มันอัศจรรย์เกินไป คนที่เหมือนกันอย่างสิ้นเชิง ไม่ใช่แค่เหมือนกันภายนอก เหมือนกระทั่งกลิ่นอาย ไม่มีพิรุธให้จับได้แม้แต่นิดเดียว ต่อให้อยู่ในจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาล ในเผ่าพันธุ์มากมาย เผ่ามารสังหารก็เป็นเผ่าพันธุ์แห่งการลอบสังหารที่ทำให้เผ่าพันธุ์ต่างๆหวาดกลัวได้ นี่หากไม่ใช่เพราะวิชาลับพรสวรรค์มันอัศจรรย์เกินไป ก็คงไม่ได้รับฉายา เผ่าพันธุ์ลอบสังหารที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลหรอก สังหารเขาได้ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะการหยั่งรู้ในหลักวิถีพลังงานต้นตอของซียงยังต่ำ ถึงด้านพลังจะเหนือชั้นกว่าอย่างห่างไกล ฉันก็ยังคงทำสำเร็จ แสดงว่าการฝึกฝนใน แปดสิบ ปีมานี้ทำให้ความก้าวหน้าฉันเพิ่มขึ้นมาก ในใจหลัวเฟิงปิติ ก้มมองป่าเขา สภาพเลอะเทอะเบื้องล่าง หลังจากการตายของซียง เอกภพภายในก็แตกหัก รอบบริเวณป่าเขาจึงเต็มไปด้วยสมบัติมากมาย หลัวเฟิงรวบอุปกรณ์มิติของซียงเก็บไว้ และเก็บสมบัติเหล่านี้เลือกเอาแต่ที่ล้ำค่า ส่วนที่เหลือนั้น ทรัพย์สินของเจ้าแคว้นคนหนึ่งได้มาน้อยขนาดไหน ในจักรวาลนั้นมีเงินสิบหุ้นหยวนก็ถือว่ารวยแล้ว ยิ่งไม่ต้องพูดถึงคนท้องถิ่นของพิภพธารโลหิต สมบัติเท่าที่เห็นมีเพียงน้อยนิดที่สะดุดตาหลัวเฟิง ส่วนข้าวของอื่นๆ รวมกันทั้งหมดยังไม่ถึงหนึ่งหุ้นหยวน ด้วยฐานะของหลัวเฟิง จะเบิกข้าวของพวกนี้ในจักรวาลจำลอง ยังไม่ต้องเสียเงินเลย ฟิว หลัวเฟิงทะยานขึ้นฟ้า ทิ้งซากศพของซียง พร้อมกับสมบัติส่วนใหญ่ที่ไม่มีคุณค่าแล้วสำหรับหลัวเฟิง แต่หลังจากหลัวเฟิงจากไปแล้วเพียงครึ่งวัน ที่แห่งนี้ถูกกองลาดตระเวนกลุ่มหนึ่งพบเข้า สมบัติเหล่านี้แม้แต่เจ้าเขตยังตาร้อนผ่าว กองลาดตระเวนเหล่านี้ยิ่งบ้าคลั่ง เกิดการเข่นฆ่ากันเองเพื่อแย่งสมบัติ จากนั้นทรัพย์สมบัติเหล่านี้ยังทำให้เกิดมรสุมการเข่นฆ่าภายในเขตเมืองเยี่ยกัง มีผู้คนจำนวนมากแข่งแย่งกันเพราะมัน ในขณะเดียวกันข่าวการตายของซียงก็แพร่ออกไป พอซียงตายไป เจ้าผู้ครองแคว้นภพในพิภพอื่นๆ เริ่มทำการจู่โจม เปิดฉากยึดครองพื้นที่ อิทธิพลของซียงถูกลบล้าง หายสิ้นอย่างรวดเร็ว กระทั่งคนที่จะล้างแค้นให้เขาก็ไม่เหลือ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงการจับตัวหนาปู้หนาเคอเลย นี่ นี่หรือสิ่งที่พี่ใหญ่เฟิงให้ไว้กับฉัน เด็กหนุ่มผมสีเงินหนาเคอพาพ่อหาที่กกดานได้พักใหญ่ ค่อยเริ่มตรวจสอบแหวนมิติที่ได้มา พอเห็นเขาต้องสะดุ้งตกใจ ลูกเคอเป็นอะไรไป หนาปู้สงสัย พี่ใหญ่เฟิงให้ทรัพย์สินมหาศาลกับฉัน มันมาก มากจริงๆ มากกว่าทรัพย์สินเดิมที่บ้านของเรามี เป็นหมื่นเป็นล้านเท่า น้ำเสียงหนาเคอมีความแตกตื่น สองตาของหนาปู้กลับเป็นประกาย ฮ่าฮ่าฮ่า สกุลหนาเราจะต้องฟื้นคืนแน่ และยิ่งใหญ่กว่าในอดีต มีทรัพย์สินก้อนนี้มาต่อไป ก็สะดวกขึ้น ลูกเคอเดิมพันเมื่อครั้งอดีต แทงถูกข้างแล้ว หนาเคอพยักหน้าเล็กน้อย ในใจกลับเป็นห่วงหลัวเฟิง พี่ใหญ่เฟิง บอกว่าจะไปสกัดซียงไว้ ห้วงเวลาต่อมา พอข่าวการตายของซียงแพร่ออกไป โดยเฉพาะจุดที่ซียงเสียชีวิต เมื่อพ่อลูกหนาเคอหนาปู้รู้เข้า ต่างก็ตะลึงงัน ชัดเลยว่าที่ที่ซียงเสียชีวิต คือที่ที่หลัวเฟิงรออยู่ พี่ใหญ่เฟิงสังหารซียงไป ใต้เท้าเฟิงสังหารซียงไป หนาเคอหนาปู้ต่างก็ตกตะลึง เรื่องที่เกิดขึ้นภายหลังในพิภพทานโลหิตนั้น หลัวเฟิงย่อมไม่รู้ หลังจากฆ่าซียงแล้ว ร่างแยกเผ่ามารสังหารก็ทะยานขึ้นฟ้ากลับเข้าไปในยานอวกาศเผ่าจักรกล จากนั้นก็ได้เดินทางออกจากพิภพทานโลหิตอย่างเป็นทางการ ยืนอยู่ในห้องบังคับยาน หลัวเฟิงหันกลับไปมองพื้นแผ่นดินกว้างใหญ่ไพศาลที่อยู่ด้านหลัง พิภพทานโลหิตที่อยู่ภายใต้การกดดันและจับตามองของบริษัทจักรวาลจำลองอย่างสิ้นเชิง บอกลากันเพียงแค่นี้ นาเคอน้อย พอฉันบรรลุถึงระดับเจ้าเขตเมื่อไหร่ จะต้องไปทำหน้าที่เป็นผู้ตรวจการในจักรวาล ขึ้นเป็นเจ้าแคว้นเมื่อไหร่ ต้องผ่านการฝึกฝนเป็นตาย เกรงว่าคงอีกนานมากที่ไม่ได้กลับมาที่นี่ หวังว่าครั้งหน้าที่กลับมาพิภพทานโลหิต ก็ยังได้เจอเธอ หลัวเฟิงรู้ดีว่า ภายในพันปีหมื่นปี ตัวเขาคงไม่ได้กลับมาที่นี่ แต่ว่าเกี่ยวกับพื้นแผ่นดินธารโลหิตนั้น ในใจของเขายังมีข้อสงสัยอีกมาก คงมีสักวันในอนาคตยังต้องกลับมาสำรวจดีๆดูสักรอบ ภายในจักรวาลที่กว้างใหญ่ เต็มไปด้วยไอหมอกนั้น มีวังสูงใหญ่อย่างยิ่งแห่งหนึ่งลอยอยู่ นี่ก็คือวังฟ้าคาร์ดเพราะการดำรงอยู่ของวังแห่งนี้ทำให้นักรบมากมายบนพิภพธารโลหิต ตั้งแต่โบราณกาลจนปัจจุบันไม่มีคนไหนกล้าออกมา ได้แต่กกดานอยู่แต่ในพิภพธารโลหิต เฝ้าวังฟ้าคาดในอวกาศใหญ่โตกว่าดาวเคราะห์ทั่วไป ตอนนี้มีจุดเล็กๆจุดหนึ่งเหาะออกมาจากวังฟ้าคาดมุ่งหน้าเข้าหายานอวกาศเผ่าจักรกลของหลัวเฟิง ด้วยความเร็วมันเป็นยานอวกาศสีดำทรงสามเหลี่ยมที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณแปดร้อยกว่าเมตรลำหนึ่ง ตีดใต้เท้าหลัวเฟิง สวัสดี ผมเป็นผู้ประสานงานของวังฟ้าคาร์ดชื่อโมล็อก ยินดีด้วยที่ฝ่าบาทสำเร็จภารกิจพิภพธารโลหิต ตอนที่ยานอวกาศลำนั้นเข้ามาใกล้ยานอวกาศเผ่าจักรกล ได้ส่งข้อความสื่อสารเข้ามาหา เพียงไม่นานภายใต้การนำของยานอวกาศลำนี้ หลัวเฟิงก็มาถึงตำหนักกว้างขวาง ภายในชั้นที่หนึ่งของวังฟ้าคาร์ดตำหนักใหญ่แห่งนี้มีความกว้างยาวถึงหลายพันกิโลเมตร หลัวเฟิงเก็บยานอวกาศเผ่าจักรกลเข้าที่ ยืนอยู่ในตำหนักใหญ่นี้ด้วยความรู้สึกตื่นเต้น ในตำหนักนี้มียานอวกาศจอดกันหนาแน่น แทบจะกินพื้นที่เกินครึ่งของตำหนัก ยานอวกาศแต่ละลำ ตามการประเมินด้วยสายตาของหลัวเฟิงแล้ว อย่างน้อยเป็นยานอวกาศระดับ อี มีแม้กระทั่งยานอวกาศระดับ เอฟ ใต้เท้าหลัวเฟิง โมล็อก เจ้าแคว้นผู้มีดวงตาหกดวง ผิวสีน้ำเงิน สวมชุดออกศึกสีเงิน กำลังเดินนำทาง คอยอธิบายความด้วยภาษาสากล จักรวาลอันคล่องแคล่ว เสียงค่อนข้างก้องกังวาน ท่านอยู่ในพิภพธารโลหิตถึงแปดสิบปีเชียวหรือ ช่างน่าตกใจจริงๆ โดยหลักก็เพื่อภารกิจนักรบโลหิต หลัวเฟิงเดินพลางตอบยิ้มยิ้ม สิ่งที่แตกต่างจากพิภพธารโลหิตคือ ในพิภพธารโลหิตแม้จะมีเผ่าพันธุ์มากมาย หน้าตาส่วนใหญ่ก็ยังคล้ายมนุษย์โลก แต่เผ่าพันธุ์มนุษย์ในจักรวาลมันมีมากจนเกินไป จึงมีรูปร่างหน้าตาได้ทุกรูปแบบ ภารกิจนักรบโลหิตหรือ ฝ่าบาททำสำเร็จแล้วหรือ โมล็อกตกใจ อืม หลัวเฟิงพยักหน้า โอ้ ยินดีด้วยฝ่าบาท โมล็อกยิ้ม ผมเองเคยต้อนรับเหล่าอัจฉริยะที่เข้าไปทำภารกิจ มีกระทั่งอัจฉริยะของลานประลองยุทธขวานยักษ์ และสมาพันธ์นักรบรับจ้างแห่งจักรวาล แต่คนที่เป็นนักรบโลหิตได้มีจำนวนแค่นับนิ้ว เพราะการหลอมรวมผลึกธารโลหิตสามลูก ปกติจะต้องเก็บตัวอยู่ในซากแดนเทพโบราณเป็นเวลานาน หลายคนไม่มีความอดทนพอ แถมซากแดนเทพโบราณก็อันตรายมาก หลัวเฟิงพยักหน้า ระหว่างที่พวกเขาทั้งสองเดินไปคุยไป แม้จะไม่ได้ตั้งใจจะเดินให้เร็ว แต่ไม่กี่นาทีก็ผ่านระยะทางเป็นหลายพันกิโลเมตร จนมาถึงทางขึ้นบันไดวังชั้นที่สอง บันไดมีความกว้างอย่างยิ่ง แต่ละชั้นสูงเกือบหนึ่งร้อยเมตร ยาวสิบกิโลเมตร กว้างห้ากิโลเมตร โครงสร้างเหมือนทำจากแก้วผลึก เงยหน้ามองขึ้นไป แต่ละช่วงของบันไดเกรงว่ามีเป็นพันชั้น และเป็นลักษณะวนโดยรอบ หากต้องการขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งของวังจะต้องไปตามทางเส้นนี้เท่านั้น โมล็อกว่าทั้งสองกลายร่างเป็นลำแสงมุ่งหน้าขึ้นไปตามบันได ไม่จำเป็นต้องขึ้นไปมั้ง แค่จัดยานอวกาศให้ฉันสักลำ แล้วส่งฉันออกไปก็พอ หลัวเฟิงว่าเป็นท่านเจ้าวังฟ้าคาร์ดที่ต้องการจะพบท่าน โมล็อกบอก ท่านเจ้าวัง หลัวเฟิงตกใจ เจ้าวังฟ้าคาร์ดมีฐานะระดับไหน คนที่บริหารวังฟ้าคาร์ดอันสูงส่งที่สามารถสะกดทั่วทั้งพิภพธารโลหิตได้ ต่อให้ในบริษัทจักรวาลจำลองเอง ก็ต้องเป็นระดับผู้บริหารสูงสุดแล้ว อืม ในแววตาของเจ้าแคว้น โมล็อก เผยท่าทีเทิดทูน ยิ้มบอก ผมมาที่วังฟ้าคาร์ดตั้งหลายปีแล้ว ก็ยังไม่เคยได้เห็นท่านเจ้าวังสักครั้ง แต่ว่าท่านเจ้าวังของเรามีศักยภาพที่เหนือจินตนาการ ท่านบริหารวังฟ้าคาร์ดจนบรรดาอมตะชน รวมทั้งพวกผู้เฒ่าโบราณในตำหนักเทพอมตะของพิภพธารโลหิต ไม่มีใครกล้าโผล่หัวออกมาสักคน ที่ท่านเจ้าวังเรียกหาเธอ ถือว่าเป็นโชคดีของเธอ ทำไมถึงอยากจะพบฉันนะ หลัวเฟิงสงสัย เจ้าวังฟ้าคาร์ดบุคคลสำคัญระดับนี้ คาดคะเนก็ต้องเป็นระดับจักรพรรดิอาณาจักรจักรวาลกะมัง หรืออาจจะเหนือกว่าหน่อย ไม่อย่างนั้นจะสยบพิภพธารโลหิตได้อย่างไร กับอัจฉริยะแล้ว บุคคลระดับสุดยอดเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องให้ความสนใจเท่าไหร่นัก เพราะบุคคลระดับนี้แต่ละคนต่างก็อยู่ในระดับสุดยอดมาเนิ่นนานคู่กับจักรวาล เจ้าวังต้องการพบท่าน คนตัวเล็กๆอย่างผมจะรู้สาเหตุได้ยังไง โมล็อกยิ้ม อำนาจของผมมีแค่พาท่านมาส่งที่ชั้นสองเท่านั้น เหนือไปกว่านี้ผมเองก็ไม่กล้าขึ้นไป แต่ข้างบนจะมีคนรับท่าน แล้วส่งท่านไปยังชั้นที่เก้าของวังฟ้าคาร์เพื่อเข้าพบเจ้าวัง ยังไม่ทันสิ้นเสียง ทั้งคู่ก็มาถึงชั้นสองของวัง หลัวเฟิงมองปาดก็เห็นไม่ไกลออกไป มีบุรุษร่างกำยำสะพายขวานยักษ์อยู่ที่หลัง ผมเผ้ากระเซิง ตัวสูงสามเมตรกว่า จู่ๆร่างสูงตะง่าราวกับภูเขาของบุรุษร่างกำยำผู้นี้ ก็แผ่กลิ่นอายที่น่ากลัวยิ่งกว่า สิบสาม ผู้เป็นเทพขุนพลของอาณาจักรจักรวาลการวูในอดีต ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ ห้าร้อยสี่สิบ ถ้าติดขัดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ เพิ่มเติม ตอนนี้ทางช่องมีระบบสมัครสมาชิกแล้ว เพื่อนๆสามารถเข้าไปกดสมัครสมาชิก เพื่อสนับสนุนช่องได้นะครับ ขอบคุณมากครับ